สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับคุณหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้คุณหนุ่มจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่อง นะครับเดือนในหนึ่งปีกันนะครับหรือหัวข้อที่ว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ในหนึ่งปีมีกี่เดือนนั้นเราจะมาทบทวนความรู้เดิมที่เราเคยเรียนไปแล้วก็คือ ในหนึ่งสัปดาห์นะครับมีกี่วันนะครับ นะครับคุณหนุ่มจะให้นักเรียนดูปฏิทินนะครับแล้วคุณหนุ่มก็จะใส่เลขลำดับของ วันในสัปดาห์ไว้ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับแล้วนักเรียนก็ลองดูว่าในวัน ลำดับแต่ละลำดับนั้นมีวันอะไรบ้างนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือวัน วันอาทิตย์นะครับลำดับที่สอง วันจันทร์นะครับลำดับที่สาม วันอังคารลำดับที่สี่ วันพุธนะครับลำดับที่ห้า วันพฤหัสบดี ลำดับที่หก วันศุกร์นะครับแล้วก็ลำดับที่เจ็ดก็คือวัน วันเสาร์นะครับ นี่คือจำนวนวันในหนึ่งสัปดาห์ประกอบไปด้วยวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์และวันเสาร์นะครับทั้งหมดเจ็ดวันนะครับนี่คือหนึ่งสัปดาห์และวันนี้เราจะมาเรียน รู้ในเรื่องของเดือนนะครับ ก็เลยเราจะมาดูว่าวิธีการนับเวลาตามระบบสุริยคติหรือแบบสากลเนี่ยเขานับเป็นยังไงนะครับการแบ่งเวลานะก็จะแบ่งออกเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับโดยวันนั้นหมายถึงการที่โลกเรานั้นหมุนหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะครับใช้เวลาหนึ่งวันนะครับ เดือนหมายถึงอะไรครับหมายถึงดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบโลก นะครับหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ การนับปีก็คือนับจากการที่โลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบนะครับก็คือเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ นั้นเดือน ในหนึ่งปีจึงมีสิบสองเดือนนะครับในแต่ละเดือนมีเดือนอะไรบ้างเดือนอะไรเป็นลำดับที่หนึ่งเดือนอะไรเป็นลำดับที่สองแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับเราจะไปดูกันนะครับ เดือนแรกนะครับเดือนที่หนึ่งคือเดือน มกราคมนะครับจะมีวันทั้งหมด สามสิบเอ็ดวันนะครับ เดือนที่สองเดือนกุมภาพันธ์จะมีวัน ยี่สิบแปดวันนะครับในปีนี้มีวัน ยี่สิบแปดวันแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับมียี่สิบเก้าวันอ่ะทำไมถึงมีทั้งยี่สิบแปดและยี่สิบเก้านะครับการที่จะมียี่สิบเก้าวันนั้นจะเกิดขึ้นในทุกๆสี่ปีนะครับเมื่อ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียี่สิบเก้าวันนั้นอีกสี่ปีข้างหน้าคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะมียี่สิบเก้าวันนะครับแต่ในปีนี้ นะครับมียี่สิบแปดวัน ลำดับที่สามเดือนที่สามก็คือเดือนมีนาคมนะครับมีวันทั้งหมด สามสิบเอ็ดวันนะครับ เดือนที่สี่เดือนเมษายนนะครับเดือนเมษายนมีวันทั้งหมด สามสิบวันนะครับ เดือนที่ห้าเดือนพฤษภาคมเดือนพฤษภาคมมีวันทั้งหมด สามสิบเอ็ดวัน เดือน ที่หกเดือนมิถุนายนนะครับมีวันทั้งหมด สามสิบวัน เดือนที่เจ็ดเดือนกรกฎาคม มีวัน ทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันครับ เดือนที่แปดเดือนสิงหาคม สิงหาคมมีวันทั้งหมดกี่วัน ดูจากปฏิทินสิครับ สามสิบเอ็ดวัน เดือนที่เก้าเดือนกันยายน มีวันทั้งหมด สามสิบวัน เดือนที่สิบเดือนตุลาคม มีวันทั้งหมด เห็นไหมครับกี่วันครับ สามสิบเอ็ดวัน เดือนที่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน มีวันทั้งหมด สามสิบวัน เดือนสุดท้ายครับเดือน ที่สิบสองคือเดือนธันวาคมมีวันทั้งหมดในเดือนนี้ก็คือ สามสิบเอ็ดวันนะครับ เด็กๆได้ผ่านตาไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงเดือนธันวาคมมีทั้งหมดนะครับสิบสองเดือน เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในแต่ละเดือน มีวัน บางเดือนมีวันเหมือนกันคือสามสิบเอ็ดวันบางเดือนมีวัน แค่ยี่สิบแปดวันบางเดือนมีวัน ที่เท่ากันคือสามสิบวัน นะครับ และเราจะรู้ได้ยังไงหรือว่าเราจะมีข้อสังเกตยังไงว่าเดือนแต่ละเดือนมีวันกี่วันนะครับเราไปดูกัน เดือนที่มีคำลงท้ายด้วยคำว่าคมเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเดือนอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในลำดับต่อไป เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนนะครับมีคำว่ายนอยู่ต่อท้ายจะมีแค่สามสิบวัน และเดือนพิเศษอีกเดือนนึงคือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีแค่ยี่สิบแปดวันและยี่สิบเก้าวัน ซึ่งอย่างที่คุณหนุ่มเคยบอกไปแล้วว่ายี่สิบเก้าวันจะเกิดขึ้นทุกๆสี่ปีจะมียี่สิบเก้าวันหนึ่งครั้งนะครับ เอาละครับเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม จะมีสามสิบเอ็ดวันประกอบไปด้วยเดือน มกราคม มีนาคม เห็นไหมครับมีสามสิบเอ็ดวัน พฤษภาคม ครับลงท้ายด้วยคำว่าคมเห็นไหมครับ กรกฎาคมนะครับสามสิบเอ็ดวันแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าคมเห็นไหมครับ สิงหาคม ตุลาคม และธันวาคมนะครับ ทุกเดือนที่กล่าวมาทั้งหมดลงท้ายด้วยคำว่าคม แล้วก็มี สามสิบเอ็ด วันทุกเดือนนะครับ ต่อไปครับเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนบ้างครับเดือนนี้จะมีอยู่แค่ สามสิบ วันนะครับ ก็คือเดือนเมษายน มิถุนายน เห็นไหมครับ กันยายน และพฤศจิกายนนะครับ จะมีแค่ สามสิบ วัน และลงท้ายด้วยคำว่ายนเหมือนกัน แต่ในหนึ่งปียังไม่ใช่แค่นี้ ยังมีอีกหนึ่งเดือน ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มี ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วถ้าเราถอยกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วมี ยี่สิบเก้า วัน เห็นไหมครับ ปีนี้มี ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี ยี่สิบเก้า วัน จากนี้ไปอีก สี่ ปีก็คือปี สองพันห้าร้อย ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบเก้า วันนะครับ จะเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปีนะครับ เอาละครับ วันนี้นักเรียนได้เรียนนะครับ เรื่องของ หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน ได้รู้ว่าเดือนในแต่ละปีนั้นนะครับ มีวันกี่วันนะครับ มีวิธีการสังเกตได้อย่างไรว่าวันในแต่ละเดือนนั้นมี สามสิบเอ็ด วันหรือ สามสิบ วัน เรามีหลักในการดูอย่างไรนะครับ ก็หวังว่าให้นักเรียนทุกคนนะครับ ได้ทบทวนในสิ่งที่ครูหนุ่มสอนไปนะครับ เพื่อเป็นความรู้ต่อไปนะครับสำหรับนี้ครูหนุ่มก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ